ค่ายทหารกลางสนามรบในอนาคต แดนฟอสเตอร์ได้พบกับทหารหญิงผู้หนึ่ง เธอสวมชุดทหารท่าทางน่าเกรงขาม แต่ดวงตากลับซ่อนบางอย่างเอาไว้ เธอกับเขาสนทนากันอย่างถูกคอ เขาแปลกใจเมื่อรู้ว่าเธอคือผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพอนาคต แถมนามสกุลเดียวกับเขา แต่แล้ว แดนก็แทบหยุดหายใจ เมื่อรู้ความจริงว่าผู้บัญชาการคนนี้คือมูริ ลูกสาวของเขาเอง
You're my Miri Forrester?
เธอโตขึ้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ และหัวหน้าการต่อต้านเอเลี่ยนในปี 2051 แดนพูดด้วยเสียงสั่นกับมูริ แต่ลูกสาวไม่ตอบด้วยรอยยิ้ม เธอกลับปฏิเสธเขาเหมือนมีบางอย่างในใจ อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามนุษย์จะสูญพันธุ์ เธอไม่ได้พาเขามายังอนาคตด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่เพราะอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ พวกเขาต้องแข่งกับเวลา เพื่อสร้างยาพิษต้นแบบที่จะฆ่า White Spikes ทั้งหมดให้ได้ ก่อนที่โลกอนาคตจะสูญสิ้น กุญแจสำคัญมันคือตัวเมีย มีมันทนต่อสารพิษได้ และโหดกว่าตัวผู้ที่พวกแดนเคยเจอมากกว่าหลายเท่า เราต้องไปจับมันมาเป็นๆเพื่อวิจัยให้ได้ สิ่งที่ยากคือห้ามฆ่าจับเป็นเท่านั้น ทีมทหารทั้งหมดพยายามจนจับตัวเมียได้
You got her ass.
และเตรียมขนส่งไปยังห้องทดลอง แต่ภารกิจเกือบพัง เพราะมันได้ส่งเสียงเรียกให้ฝูงตัวผู้นับร้อยเข้ามาช่วย จนต้องเสียทีมไปอีกหลายคน และแดนกับมูริต้องแยกจากทีมเพื่อหนีตาย หากการพบกันครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงการรอทีมกู้ภัย แต่คือการเผชิญหน้าระหว่างพ่อลูกในอดีต เธอกลับบอกความจริงอันเจ็บปวด ว่าในอนาคตแดนไม่เหมือนเดิม และทิ้งครอบครัวไป ละทิ้งเธอและแม่ จนชีวิตพังทลาย แต่เวลานั้นไม่มีสำหรับการปรับความเข้าใจ นี่คือช่วงเวลาที่ทำสงครามก่อนที่โลกอนาคตจะสูญสิ้น